ก็สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผมเนาะ วันนี้พบกับเราเช่นเคยครับทางช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะครับวันนี้เป็นวันหยุดครับพ่อควานหยุดนะครับเลยอัปเดตให้แม่ๆได้ดูกันนะครับผมเนาะก็ให้อาหารนะครับของหวานกับแม่ๆครับผมเนาะ คุณแม่ลำไยครับผม และก็ถึงเวลาของ ดาวเด่นของเราครับขี้ดื้อของเราครับผมคอยดูว่าพ่อควานจะไม่ให้เขาเข้ามากินอาหารเขาจะทำยังไงครับผม ฝากแม่ๆติดตามชมดูนะครับดูสิครับดูเนี่ยคุณแม่ครับผม <laughs> อ่ะกัน มา มานี่มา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 อย่าไม่กวน เอาลบเลยมานี่มามามาให้กิน มานี่มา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  ปิดทางไว้เอาแม่มามา ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าแล้วครับ ไม่ให้เข้าเลยครับขอดูครับดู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 สิครับไม่ขี่หลังด้วยนะครับดูเบียด พอแล้วไม่ต้องให้แล้วพอแล้วขี้ดื้อ พอแล้วคุณแม่พอแล้ว พอแล้วเออพอแล้วมา สมน้ำหน้า ไม่ต้องให้เลยไม่ต้องให้เลยเด็กดื้อมานี่มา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  มามาเว้ยมามาเว้ย ขยับพื้นที่ครับผม ไม่ให้เข้าครับผม ไม่ให้เข้าครับ เอาแม่แม่มามาแม่แม่มาเร็ว
มามาเร็วเร็วมาเร็ว เร็ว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 ของใครของใคร
แกล้งครับแกล้งเด็กน้อยครับ แกล้งเด็กน้อยครับพี่น้อง ไม่ให้เข้ากิน
โอ้ยใครทำลูกของใคร
โอ้ ไม่ยอมไม่ยอมขี่หลังนะครับวันนี้ครับจะกินอย่างเดียวเลย เวลาอืม อร่อยป่ะอืม ไม่สนใจเลย
รักแม่แต่เวลาอย่างนี้แหละรักแม่แต่เวลากินนี่
ไม่สนใจพ่อเลยบ่นี่ฮะ โอ้อุตส่าห์บังไว้นะเนี่ย ไปแม่พอแล้วไม่ต้องไปกินแล้ว เด็กดื้อ มานี่มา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 เยอะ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 มากินกับแม่เร็ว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 มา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 นี่มามา อ่า มาอ้อยต่อ ใครได้ก่อน มาให้กินด้วยขังไว้ก่อน นะครับพี่น้อง แต่ขี่หลังหรือว่าจะกินครับผมไม่ขี่หลังไม่กิน บอกไม่ให้ บอกไม่ให้กินไม่กินขังไว้
อ่ะอ่ะเอาสิเอาสิจะเข้ามากินได้ไหมนี่อ่ะ
ขังไว้แม่ ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ ขังไว้กวนเฉยๆนี่นะมันดื้อแท้ มันต้องเลย เออ ที่โกง
เอาเพราะเขาไม่ให้หนูกินนะ
เนาะ ดื้อครับผม เด็กดื้อก็อัปเดตให้แม่ๆดูครับวันนี้ก็เนาะพ่อควานก็ พักหนึ่งวันครับผม อยากให้ดูครับความซนของน้องครับผม เริ่มอิ่มแล้วนะครับเริ่มอิ่มก็จะเริ่มกวนพ่อควานแล้วครับดูสิครับเมื่อกี้จะไม่กวนพ่อควานนะครับ นี่เริ่ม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 เข้าท้องแล้วครับผม ไม่ต้องเลยเบียดไว้ <laughs> เห็นไหมครับ ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ ให้ทำไม ที่ดื้อ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องให้หรอก เออ เด็กอะไรเด็กดื้อดิเด็กดื้อ
เบียดพ่อไม่ให้มาใกล้ด้วยนะคะ
เด็กดื้อเลย มันต้องมาเบียดเลย มาวะมาวะ มาวะไม่ต้องเลยมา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 เอ้ยมามาเร็ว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 
อิ่มแล้ว
หาช่องหาช่องเข้าให้ได้เลย เออ อะไรไหม วันนี้แม่แม่พักผ่อนลูกน้องให้แม่แม่พักผ่อนหนึ่งวัน อืมเราก็ป้อนกันเองเนาะอันนี้ก็ป้อนกันเองครับ ป้อนกันเองครับ ป้อนกันเองครับ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องมาโมโหเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องมีลูกเล่นเลย ดูดิ งัดจะงัดพ่อควานออกครับผม ดูสิครับ ไหนไปเรียกอยู่ไหน ไม่ต้องเลย โยนก็พอโยนก็พอมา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 เยอะ มามามาแม่แม่มาเร็วแม่แม่แม่ โมโหอะไรนักหนา โมโหนะ โมโหนะเฮ้ย
เยอะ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 มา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 
เฮ้ยเฮ้ย กูต้องหากินละ ดู กวนกวนประสาทกวนประสาทเลย ต้องกินแล้ว เหนื่อย มา เอาเอาดูเบียดสิดู ดูเบียดพ่อสิดูดูไม่ให้พ่อไปดูสิ เบียดตั้งแต่เลย ดูเบียดสิครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเคล็ดเลย ไม่กินหรอก อืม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 
มามามาหาแม่เร็วเร็ว
มาให้กิน
มาหาแม่เร็วเร็วเร็ว มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
ดื้อ รีบรีบรีบ
โอ้
โอ้ย
กินทำไมแรง
พอแล้ว ต้องกินเยอะหรอกขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อไหมนี่ ไม่ต้องเลย เสียใจ
ไงโอเคไม่
อืมเอาไปเอากินอ้อยไหม
เยอะกันง่ายเยอะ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  แสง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 
อืม
เออเออ เออ เอ้ย
ที่อย่างนี้เลยตาสว่างโล่ครับผม เนาะไม่ไม่เนาะ ที่เปิดร้านแล้วไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยครับนี่
เร็ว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 
อืม ตอแหลเจ้านี่ตอแหลจริงๆเจ้านี่ อืมไม่ต้องไม่เอาไม่รัก ไม่ต้องเลย รักกันเลยรักกันเลย รักกันเลยนี่รักกันเลยนี่ รักกันเลยนี่ ไม่ไม่ฝากตีก้นหมดเดี๋ยวพ่อตีก้นให้เด้อ รักกันเลยนี่ เด็กดื้อครับเดี๋ยวฝากตีก้นหนึ่งครั้งของใครครับของพี่น้ำเหรอหนึ่งครั้งของใครคุณแม่จันวันหนึ่งสองครั้งของพี่จ้าสามครั้ง ของคุณแม่อ้อยสี่ครั้งหอมจุ๊บจุ๊บเออพ่อ เอาเอาเอามาวะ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 อย่านะอย่าอาทิตย์เผลอ ไม่ให้กิน ไม่ไม่ สู้แรงน้องไม่ได้ครับคุณแม่จ๋า สู้แรงไม่ได้เลย เด็กดื้อ นะ ก็ อาหาร ของหวานยามเย็นครับคุณแม่จ๋าวันนี้เนาะก็พ่อควานก็วันนี้ก็พักผ่อนครับก็เลย ป้อนน้องซะหน่อยครับผมเย็นๆครับทุกวันครับ ถึงไรไม่ไรพ่อควานก็ให้กินทุกวันคุณแม่จ๋าเนาะ คือชีวิตกิจวัตรประจำวันครับผมเมื่อกี้ก็ไปให้ป้าทองคำแล้วครับผม ก็เหลือน้องแสงจันทร์ยกสูงสูงสูงหนึ่งสองอึ๊บอึ๊บสูงเลยสูงสูงอึ๊บอึ๊บสูงเลยสูงสูงสูงเลยสูงสูงเลยสูง
มัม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 แสงเอ้ย
ไม่เมาแล้วเรายัง
มัมมัมแล้ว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 โอ้
ไม่เมาเหรอ
โอ้
โอ้ห่วงกินดีกว่าห่วงเล่นเหรอไม่เอากินก็กินสิไม่ต้องเรียกเรียกหรอก
มัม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 เร็วเร็วนะ
ไม่ต้องเรียกไม่หรอก
แสงเอ้ย เยอะเยอะเยอะ เยอะแล้วเด้ได้กินเยอะแล้วไม่สนใจแม่แล้ว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เร็ว
แต่เจ็บแล้วนะ
อ่า ให้ดูสายตา
เด็กดื้อเด็กดื้อ หาทางขี่หลังพ่อครับดูสิหาทางขี่หลังพ่อเสียใจครับวันนี้เสียใจ เสียใจ เด็กดื้อพูดไปฟังก็เสียใจอย่างนี้นะครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้เอาโทรศัพท์อันนี้อันนี้แล้วนะ ชาร์จเฉย
มามามา
อยู่บ้านอยู่บ้าน
สาม
น้ำเลย
สาม
เฮ้ย
เนื้อ
เนาะ
เยอะเยอะเยอะ
มาให้ไป
เยอะเยอะ
มาให้ไป
เยอะ
ดึงมาอยู่เลยครับ เออ ได้กินแล้วก็จะสู้กับพ่อเหรอ ไว้พลังเหรอเอาเท่าไหร่เราใจ มา มา
ไหน
โอ้ยดึงไปอยู่
เอาเยอะเยอะเยอะแดงเอ้ยไม่หิวแล้วเหรอ
เอา ไม่เล่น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  ไม่เล่นหรอก ก่อนอาบน้ำครับแม่จ๋าอากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับผมพอฟังก็จะได้ร้อนๆครับผมเล่นกับน้องครับผม ออกกำลังกายครับช่วงเย็น
ทั้งห่วงกินทั้งห่วงเล่น
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น มาวะ ลบได้ครับ
โอ้ละ
ลบได้แล้ว
นี่
ลบไปแล้ว
ขวบเป็นก้อนละโตอ่อนนี่ขวบเป็นก้อน
ไม่ต้อง
อันนี้อันนี้
โอเค
โอ้
พอแล้ว
หมด
มันอยากกินแล้วมันอยากกินแล้วอยากเล่นเฮ้ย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 เอาดิเอาดิ
เยอะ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  แดงเยอะ
เอา ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ จะไปไหนฉันจะไปกับเจ้า
มา เอาไว้นี่
ให้นานๆหน่อยให้นานๆหน่อยเดี๋ยวก็มาอีกเห็นไหม จะเอาให้ได้ครับวันนี้จะเอาให้ได้ ไม่ต้องไม่เล่น
ไม่เค้กไม่เปอร์
ทีหลัง
ยังไม่บอก
เฮ้ย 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 รำคาญรำคาญแล้ว
เยอะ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 
ทำให้น้องรำคาญ
มามา แสง เอามากินแล้ว
ไม่เอา เล่นกับพ่อ รำคาญแล้วเริ่ม เริ่มเหนื่อยแล้ว มาวะ
เยอะมากินไหมดิ
เหนื่อยแล้วพอแล้วครับ
หลับอยู่เลย
เหนื่อยแล้วแม่
ว้า
พอแล้ว
เอาไว้ดิ เอานี่
หอบแล้วครับผม ก็ แต่เจ็ดดูนะ ก็ เหนื่อยแล้วเนาะลูกเนาะพอแล้ว สำหรับที่นี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะแม่ๆเนาะก็อัปเดตให้แม่ๆได้ดูครับเพราะว่าวันนี้ก็วันหยุดเนาะ คืออยากอยู่ร่วมครอบครัววันหนึ่งครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านครับที่เข้ามาชมเนาะและชมน้องแสงจันทร์ครับผมก็พ่อควานจะอัปเดตให้แม่ๆได้ดูเนาะ ว่าทุกวันพ่อควานก็ทำอย่างนี้ครับทุกวันครับคุณแม่จ๋าถึงพ่อควานจะไม่ได้ไลฟ์ก็พาน้องออกกำลังกายทุกวันอย่างนี้ครับผมช่วงเย็นๆครับผม เนาะแล้วก็ให้กินของหวานนะครับผม ก็ อย่าง พอดีพอดีนะครับผมเนาะกินพอประมาณครับผม ก็สำหรับที่นี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะแม่ๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะครับผม รักน้อยๆขอให้นานๆครับคุณแม่จ๋า นอนหลับฝันดีทุกๆท่านเจอกันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ